สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยในคลิปบทความการเดินทางของชีวิตโดยโค้ชโจ้ เพจยกจิตยกใจยกชีวิต by โค้ชตุ๊กตาโค้ชโจ้ บทความที่นำมาถ่ายทอดในครั้งนี้ เพื่อให้คุณเห็นมุมมองวิธีคิดในการใช้ชีวิตเพื่อไปสู่ความสำเร็จแบบยั่งยืน บทความตอน ปีนี้เกมของคุณค่าน่าจะมาแล้วนะ เชิญรับฟังค่ะ หลายปีที่ผ่านมาผู้คนผันตัวเองจากค้าขายในตึกไปสู่โลกออนไลน์ ไม่มีค่าเช่าตึกค่าพนักงานลดลงเยอะในบางธุรกิจ เพื่อนผมบินไปเมืองจีนซื้อสินค้ามาขายร่ำรวยไปตามกัน ตอนนั้นชีวิตหลายคนเหมือนอยู่ในสวรรค์จู่ๆก็กลายเป็นเศรษฐีแบบง่ายดาย จะเรียกว่าใช้ชีวิตอยู่บนกระดานโต้คลื่นความเป็นเศรษฐีก็ได้ คลื่นลูกเก่าไปคลื่นลูกใหม่ก็มาตอนนั้นผู้ผลิตเห็นช่องทางส่งสินค้าถึงมือผู้ซื้อโดยตรง มาตั้งโกดังเก็บของชิดชายแดนไทย บางเจ้าตั้งโกดังสินค้าในบ้านเราเลย เมื่อราคาสินค้าถูกกว่าคนกลาง แถมระยะเวลาได้รับสินค้าแทบไม่ต่างกัน หากกลุ่มเป้าหมายของผู้ขาย คือคนที่สนใจเรื่องราคามากกว่าคุณค่า คงได้เวลาเรียนรู้ที่จะดึงคุณค่าจากสินค้าราคาถูก เปลี่ยนเป็นลูกค้ารู้สึกดีและมั่นใจที่ได้สินค้าหรือได้ใช้บริการจากคุณ คำว่าคุณค่าเข้าใจง่ายขึ้นเมื่อเรามองไปที่ครูสอนพิเศษ ยิ่งครูคนนั้นสอนนักเรียนได้เกรดเฉลี่ยที่ยอดเยี่ยม รับรองว่านักเรียนที่ขยันขันแข็ง แต่ขาดเทคนิคทำข้อสอบ ย่อมเข้าคิวลงทะเบียนเรียนกับครูท่านนั้นยาวเหยียด กล่าวถึงครูอีกคนที่มีความรู้เหมือนกันแต่มีบางสิ่งไม่สามารถถ่ายทอดให้นักเรียนสามารถบรรลุข้อสอบได้ แม้นเขาจะลดราคาค่าสอบเพื่อเพิ่มแรงดึงดูด แต่มีนักเรียนจำนวนน้อยที่สนใจจะเรียนด้วย เพราะทุกคนต้องการผลลัพธ์คือเกรดเฉลี่ยที่ดีขึ้น ได้คุยกับลูกศิษย์บางคนเกี่ยวกับการโฆษณาสินค้าออนไลน์ได้ผลน้อยลง คงถึงคราวที่เจ้าของกิจการต้องออกจากหลังบ้านมาเล่นเอง แสดงตัวตนที่ชัดเจนของตนว่าทำไมจึงทำธุรกิจนี้ คุณหลงไหลอะไรในสิ่งที่ทำจนก้าวมาสู่ธุรกิจแบบนี้เต็มตัว ยิ่งแรงปรารถนาที่จะพัฒนาตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการนี้ ยิ่งสร้างความมั่นใจ เชื่อถือ แล้วคนที่ต้องการผลลัพธ์จริงๆจะเข้าสู่ระบบของคุณครับ ขอบคุณครับ โค้ชโจ้ โค้ชจูนจิต คลิปจบลงแล้วนะคะ การเข้าถึงคุณค่ามากกว่ามูลค่าที่คุณได้รับ ย่อมทำให้ผู้บริโภคหรือลูกค้าของคุณได้รับผลประโยชน์สูงสุด สร้างทำให้คุณมีชีวิตที่เจริญเติบโตอย่างยั่งยืน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ